ต่อไปนี้โปรดฟังสรุปข่าวพระราชกรณียกิจ เมื่อวันที่ สิบเจ็ด มีนาคม พระพุทธศักราช สองพันห้าร้อยแปด พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถเสด็จพระราชดำเนินไปพระราชทานตุ๊กตาทองในงานประกวดภาพยนตร์ประจำปี เป็นพระมหากรุณาธิคุณที่ชาวศิลปินทั้งปวงจะลืมเสียไม่ได้ตลอดไป
คงไม่สิ้นหวัง เราไม่สิ้นหวัง ในครั้งนี้ ด้วยเรามี ยอดประมุข เป็นมิ่งขวัญ คงไม่สลายเราไม่สลายกระจายกัน ต่างมุ่งมั่น จงรัก ภักดีพระไทย ด้วยเดชะพระบารมีเป็นร่มเกล้า โลกของเรา ศิลปินดำรงได้ ได้ความหวังได้พลังกำลังใจ ประทานให้ ด้วยเดชะพระบารมี
หมายได้ร่มใส เหมือนป่วยไข้ได้หมอมาบรรเทา เหมือนหลงทางพบทางในกลางป่า เหมือนดารา หลังที่พบอกแดดเผา เหมือนเรือแตกเห็นฝั่งยังทำเงา เหมือนผู้เฒ่าได้ไม้เท้าไว้ก้าวเดิน เหมือนขาดน้ำได้น้ำในยามแล้ง เหมือนขาดแสงได้แสงเดือนเยือนผ่องใส เหมือนขาดร่มสมหมายได้ร่มใส เหมือนป่วยไข้ได้หมอมาบรรเทา เหมือนหลงทางพบทางในกลางป่า เหมือนทารา หลังที่พบอกแดดเผา เหมือนเรือแตกเห็นฝั่งยังทำเงา เหมือนผู้เฒ่าได้ไม้เท้าไว้ก้าวเดิน
ด้วยเดชะ พระบารมีเป็นร่มเกล้า โลกของเรา ศิลปิน ดำรงได้ ได้ความหวัง ได้พลังกำลังใจ ประทานให้ ด้วยเดชะ พระบารมี